สวัสดีครับพี่น้องน้องอุ๋งอิ๋งมาถึงหลังเวทีแล้ว
ครับ อ้าวพี่เลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ฟังเทิง คนจังหน่อย พี่น้อง
แม่เอเบบี
ปลาชุดอุ๋งอิ๋งค่ะพี่น้องทรงผมชุด
โชว์อุ๋งอิงจบแล้วนะลูก
สีน้ำเงินไหม
จบแล้วแต่กลับแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับแม่สวัสดีครับ
โชว์อิงจบแล้ว
สวัสดีครับ โอ้โหพ่อการโหสวัสดีครับ
ไปเอา
โอ้คิดถึงจังเลย ป้าดส่งผมห้างไกลอีกแล้ว แต่สวยสวยมาก ป้าด
น้อยๆครับ
แม่หน่อยมาไหมนี่ โอ้แม่หน่อยเดี๋ยวเราปวดยังโอ้เราปวดขาสิ ปวดอ่ะยางไปแล้วไปแล้ว ยาง
คุณตาคุณตาสีส้มสีส้มของหัวนออกสีส้มของหัวนออกลูก สีส้มของหัวนออก ใส่แต่หัว
กลับบ้านแล้วเนี่ย วันที่สิบสารเทศ สิบเอ็ด
โอ้เห็นแล้วคนมาแล้วสวัสดีค่ะอ่านพี่
ครับก็ให้ก็โดนน้องสาวเย่
ป้านไม่แก่มผมเรา
เจนนท์มากับใคร เจนนท์เจบีล่ะ
อันไหน
ไม่มีอยู่แถวนี้แหละ
ผมค่ะบ่ค่อยชัดปานใดอ่าเน็ตบ่ค่อยดีค่ะพี่น้อง รู้สึกว่ามันหลวมอ่ะพี่ มันต้องอันนั้น มันต้องเย็บเขากันแบบนี้ไหม
ก็อีกน้อยหนึ่ง โอ้อยู่นี่ไม่แอร์เนาะสูเนาะ
อืมก็ละเอียดดีเนาะแต่ว่า
เบิ่งบ่ได้เลยเอา เอาให้ตัวเองได้ละหนู ต้องจะกาวเดือนได้นี่ เออจะมาหา
ใช้อันหมูนะเอามากินแน่หมูมักหมูน่ะ
ปานเบิ่งได้แล้วเขาเบิ่งเขาปล่อยอยู่ว่าสัตว์ว่าเขาให้มันเบิดแล้ว
หมูแดดเดียวน่ะ ฮะ
รหัส
<laughs> นี่ก็หมดแล้ว
ไม่อยากล่ะ
อุ้ย เตง คิดถึงจังเลยเตง
ตามหาเจ้าของ
คือว่ามา
สวัสดี
เว้นเนี่ย คือว่ามา
ออกมาบ่ายบ่ายสองกลัว
เอาเดี๋ยวนึกว่าจะเป็นโบอันนี้เห็นหัวเห็นหัว
นานเป็นอย่าง ซิว
ว่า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 
แผ่บ่
บอ
เออ
หัวบอเซิง
บอลงทุนหลายพูด
แรงมาก นี่แหละคนสิรวยไปหนาต้องลงทุน เอาอีหลีไม่ลงทุนลงทุนร้อยได้ร้อยลงทุนล้านได้ล้าน
โอนจนจอยคือบ่จูว่าช่วงเนี้ยโอนหลาย
โอ้มีอย่างนั้นมันจะเหยียบไปบ่เนาะ
โอ้ย
แต่บอแล้วคืนน้ำลายเยอะว่าหันน่ะเบียร์ สงสัยอยากจะเป็นเมียเนาะ
เหยียบเท่านั้นเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นหยัง
กูว่าสิถือเลขเล่ากูเลยสิบ่ถืออีผากเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวระยะจอโทรศัพท์
ว่า
เออคือตัวน้อยอีหลีพี่แก้มคืออ่ะ
สวยนะเนี่ย
ตัวน้อย สวยเมียน่ารักดี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาทดสอบระบบก่อนพื้นเวทีแหม
ทรงผมที่คิดเองใช่ไหมนี่
ขึ้นไปแค่ยังไงมันจะมีพร อยากส่งไปแล้ว
ว่า YouTube เหรอ
อืม
อยากส่งผมไป เขาก่อนนะคะ หัวเขาแล้ว หากินของกันนะเราไม่ได้กินของ
อุ้ย
แม่กามือมากครับพี่น้องไปฮะ
บาย
เดินทางเลย โอ้โหวันนี้แม่แก้มย้อมผมมาเพื่องานนี้
ว่าจะพูดไหนว่าดอก อีจอยอยู่ใส่
พูดอะไร เขาอายุขันเครื่องจะนอนนักร้องอะ
แต่แซงก็เก็บ
นัก
ก็อยากไปอยู่เงาเงา
นักร้องอะ ข้างทางแมวประการใช้ตั้งตั้งชื่อให้มันแล้ว นักร้องข้างทางเพราะว่าแต่งมันแต่งหน้าอยู่สนามหญ้า
ว่า สวยจังเลยอ่ะ ชื่อต่อไป
สวัสดีครับพี่การชัยหน่อยลูก
หมายเลขบัญชีมีไหมลูก หมายเลขหมายเลขบัญชี
เปิดที่ออกคนเลยลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเธอบอกว่ามีป่ะล่ะ
เปิดที่ออกคนเลยลูก
เอ้า
ส่งเข้ามาในแชทเลยลูก
เออ
เปิดเอาโอนเดี๋ยวนี้เลยครับเอาวะเอาของแม่มันหรือของลูกมัน
เมื่อแต่งหนา
โอ้จอยแล้ว
เจบี เจบีจอยจอยได้ จบไปเห็นยังจบขึ้นจอยแท้เอ้า
เอากระบี่โอนเงินไหลโอนจน
พี่
ไม่ไม่พี่เจ้า
จอย
ซื้อให้แล้วข้าวดึง
นอนหน่อย
หาเอากล้องเพิ่น
เอิดบ่แปม
ฮะ
เอิดบ่แปม
อ่าพี่น้องเข้า
จอยบ่
นะผอม
ตอนนี้เจบีกับมาฮอดแล้วพี่น้อง
เจบีผอมมากเลย
เลี้ยงบ่
ฮะ
เลี้ยงดีบ่ล่ะ
พักขยะเขียวเด้อ
แน่ ว่าไปกันสันติบัด
ผู้จัดการแม่เป็นสิ
ไอ้พี่หลามาแล้ว
เดินมานี่ เดินมานี่
ธนาพร วอนแฟน
อ๋อไป อ๋อตำรวจจับ
ฮ่องกงประเทศฮ่องกง
ตำรวจจับ
บ่บ่แม่นประเทศ
สิไปหาโทรศัพท์สันนิษฐาน
เห็นไป
บ่ เอาซื้อไปให้แน่
เอา เอาไปใส่
ฮะ
เอาไปใส่
ไปยังวันนี้สิกำลัง
เอาหมดแบบเย็นสวัสดีค่ะคุณแม่
เอาอุ้ย อุ้ยจำไม่ได้
มาเป็น มาเป็นตะกัดแตนเนาะ ตะกัดแตนมาตะกัดแตนชื่อระดาเนี่ย
ตั้งแต่ยังจ้า
กูดักหลอกแล้วลูก
เอาพอแป๊บเลยนะ
พ่อพ่อที่บอกว่าตอนกลางเว้นโมเมนต์ผู้นี้เห็นว่า
ไปเติมจมูกลอกแล้ว
เออ
เขา
อ้าว
จมูกลอกแล้ว
จำปอมแปมว่า
อ้าว อ้าว
เอากระถามหาปอมแปมเมื่อกี้นี่แม่
มีแอร์อยู่สั่นเดียวสั่นเทิงบ่มีแอร์ฮอนตับแตก
ด้านบนไม่มีหรอก
ฮอน
พัดลมใหญ่
ถ่ายรูปทรงเธอเป็นทรงงามๆเดี๋ยวเนี่ยไอ้กันไทย
เวลาโหลดแอปมาใหม่เนาะ
อาบน้ำด้วยดิ ถ่ายรูปแต่ละรูปก็เป็นทรงงามๆเป็นทรง
เอาก็ต่างหากแต่เฮ็ดผมทรงนี่ไปดัดผมหยองซะไป
ก็
สวยสวย
ก็แต่งหนาโทษม่วงนะมึง เจ๋มันไปอยู่ชุบแพร่อยู่
เป็นยังไง
เอา
เขากับฉากก่อนนะ ว่าหนาเขาเขากับฉากจีเบิ่ง แม่เจ้าบ่อยู่เล่ากัดหลาผู้เดียวเบิดมืออาทิตย์สองอาทิตย์เล่ากัดแต่หลาอยู่เลย
เอาก็ไปนอนเผากันทุกมือ
เทั้งหาเขาวให้กันกินทั้งด่ากันแต่ละมือ
เขาไปหามึงกินอยู่วันนี้มึงอย่าเบาดู
ลูกคำลูกคุณ
สื่อให้นะข้าวสองมืออยู่
แม่สวัสดีค่ะ
เอาก็ไปนั่ง ไปยืนเปิดเขกรับเชื้อ
เอาแล้วเราเชิญ
แม่ออยเขายี่ไปนั่งให้ยุ่แม่
นั่งไหนเก้าอี้
กับน้อง
ไปไหน
มันจะมาหอดแต่มันจะอยู่นะ
แมงไม้จะตอมหัวนะลูก เอา ไปไปเข้าไปเข้าไป
กี่เยอะ
ไปอยู่แอร์ไปร้อนนะมันมีแอร์ชั้นเดียวชั้นบนไม่มีแอร์ แม่แม่กับโมไปด้วยกัน เราค่ะพี่น้องเราไปกัน อ่ะปกติหนูไม่สวยแล้วค่ะคุณแม่พูดแบบนี้มันเรื่องกันแล้วนะคะไม่จะพูดแบบนี้ไม่ได้
ได้แล้ว
ค่ะ
เอาละพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ